<laughs> เลิศสมันเต้นคือเก่า อีกบ่กี่มื้อก็สิหัวยุ่งหัวหยอง หัวหยิก หัวงอ หัวฟู เลิศสมันแตนเลย <laughs> อีกบ่กี่มื้อ สิได้นอนนำมือก่ายหน้าผาก มือก่ายหน้าผากก็พอ ตีนก่ายหน้าผากอีก <laughs> YMCA บ่เลิศสมันแตนเลย <laughs> ถ้าเบิ่งได้บ่เสีย <laughs> อีกบ่กี่มื้อ หัวก็สิยุ่ง หัวก็สิฟู หัวก็สิหยอง หัวก็สิปวด ก็สิเป็นบ้า <laughs> ก็สิเป็นบ้า เห็นบ่ หงายหลัง ล้มทั้งยืน ขาซี้แก่แด่เห็นแต่ตีนซิ่น บ่เลิศสมันแตนคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามือก่ายหน้าผาก บ่สิเอาตีนก่ายหน้าผากเด้ บัดทีนี้มันละเลิศสมันแตนบ่ YMCA YMCA บ่ลูกน้องพ่อใหญ่ทรัมป์ <laughs>